คือ
เป็นเรื่องที่ผู้เสียหายเข้าไปมีส่วนเป็นโจทก์ร่วมแล้ว
เราสามารถเป็นโจทก์ร่วมได้นะครับอันเนี้ยนะครับผมเรียนคุณสรยุทธ์นี้ครับว่าเราจะมีการประชุมครอบครัวผู้เสียหายนะครับในวันศุกร์หน้าที่
อืม
14 มกราคมที่ธรรมศาสตร์
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าในการหารือเนี่ยมีการพูดคุยกันหมดแล้ว
อืม
ว่าขั้นตอนกว้างๆเบื้องต้นจะเป็นแบบนี้
อืม
นะครับส่วนในทางแพ่ง
อันนี้คืออาญานะฮะเมื่อสักครู่คืออาญาและทางแพ่ง
ครับ ในทางแพ่งเนี่ยนะครับก็ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าหากว่าทางฝ่ายของผู้ไปชนเนี่ยนะครับยังไม่แสดงออกซึ่งความรับผิดชอบ
อืม อืม
ในการเยียวยาช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะผมเข้าใจว่าเท่าที่คุยนะครับทางฝ่ายของครอบครัวผู้เสียหายก็อยากจะฟ้องฮะ
ครับ อืม อืม
ถ้าหากไม่แสดงออก
อ่า
ซึ่งความรับผิดชอบออกมาเนี่ยนะฮะทีนี้วิธีการเนี่ยคุณสรยุทธ์ครับมันทำได้2แบบ
ครับ อืม
อันนี้ก็เรียนว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยอันนี้ผมเล่าแค่วิธีการแนวทางนะครับแต่ว่าทำอย่างไรเนี่ยอยู่ที่การประชุมวันที่ 14 ศุกร์หน้ามกราคมเนี่ยนะฮะแนวทางแรกก็คือว่าในคดีอาญาเนี่ยซึ่งผมขยายความนิดนึงว่าเนื่องจากทางฝ่ายผู้ไปชนเนี่ยเขายังเป็นผู้เยาว์อยู่อายุ 17 ปี
ครับ วันศุกร์หน้า อืม อืม ฮะ
เพราะนั้นคดีนี้จะขึ้นศาลคดีเด็กและเยาวชน
ศาลเยาวชน
ศาลเยาวชนนะครับทีนี้ในคดีอย่างเงี้ยซึ่งเป็นคดีอาญาเนี่ยนะครับ
อืม
ทางถ้ามันเป็นความผิดที่ทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับทางฝ่าย
อืม
ผู้เสียหายเนี่ยสามารถร้องต่อศาล
อืม
ขอรับค่าเสียหาย
อืม
จากจำเลยได้ ไว้ง่ายคือไม่จำเป็นต้องไปฟ้องคดีแพ่งต่างหาก
ใน คือในคดีอาญานั่นแหละ
ได้เลย
กับศาลเยาวชนนั่นแหละ
ได้
ในกรณีที่เกิดความเสียหายขึ้น
ครับ
ผู้เสียหายสามารถร้องต่อศาล
แต่มันมีอีกแนวทางหนึ่งคืออันนี้ก็ต้องประชุมกันอีกแนวทางหนึ่งคือว่าฟ้องคดีแพ่งต่างหาก
อืม
ได้ทั้งสองแนวทางนี้เดี๋ยวทีมกฎหมายนี่ต้องไปปรึกษาหารือกันว่าแนวไหนจะเหมาะสมที่สุด
หรือจะเจรจาเพราะว่าเมื่อวานนี้ฟังข่าวเนี่ยเหมือนกับว่าทางผู้ปกครองของเด็กคนนี้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องการให้มีการเจรจาไกล่เกลี่ย
ผมว่าดีที่สุดคือตรงนั้นเลยครับไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากจะให้มีการฟ้องร้องกัน
ครับ
นะครับคือดีที่สุดเนี่ยถ้าหากว่าทางฝ่ายของผู้ที่ได้ไปชนเนี่ยนะครับได้แสดงความรับผิดชอบ
อืม
นะครับต่อผู้เสียหายแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็ไม่ต้องฟ้อง
อืม อืม
ที่ต้องฟ้องก็เพราะว่าทางฝ่ายครอบครัวของผู้เสียหายเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่มีความรับผิดชอบออกมาจากทางฝ่ายผู้ไปชน
อืม
ดีสุดคือทางฝ่ายผู้ที่ กระทำเนี่ยนะครับให้แสดงออกซึ่งความรับผิดชอบออกมา
อืม
แล้วมันช่วยได้ด้วยฮะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของคนที่เขาเสียหายไป
อืม
ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ กระแสสังคมจะดีขึ้นด้วยนะครับความรู้สึกของสังคมที่มีต่อตัว
อืม
น้องที่ขับไปชน
อาจารย์มองยังไงเรื่องปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เนี่ยเราได้เห็นอีกครั้งหนึ่งของปรากฏการณ์ในโลกออนไลน์
ครับ
โลกความเป็นจริงก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
ครับ
นะฮะแต่มันไม่สามารถจับต้องได้ชัดเจน
ครับ
แต่ในโลกออนไลน์มีการตั้งหัวข้อมีการเข้าไปต่อว่าด่าทอ มีการหยิบภาพบางภาพที่เหมือนกำลังเล่นบีบี
ภาพนี้สำคัญ
ซึ่งเจ้าตัวปฏิเสธว่าตอนนั้นกำลังหาเบอร์โทรศัพท์เพื่อติดต่อประกันกับคุณพ่อ
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันก็เกิดกรณีที่บางมุมมันเหมือนกับเป็นการล่วงล้ำก้ำเกินเหมือนกันอาจารย์มองไง
ผมคิดว่าความไม่พอใจหรือความคิดเห็นเนี่ยนะครับที่แสดงออกมาในทางที่เรียกร้องให้ทางฝ่ายผู้ที่กระทำเนี่ยได้รับผิดชอบเนี่ยก็เป็นสิทธิในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าการแสดงออกเนี่ยก็ต้องอยู่ในขอบเขต
ครับ
คือผมว่ามันเรื่องนี้มันสองด้านคุณสรยุทธ์ในด้านหนึ่งคือ ทางฝ่ายของ ผู้ที่ขับไปชนเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับว่าที่สังคมเกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าในตอนต้นเนี่ยไม่ได้มีการแสดงออกมาอย่างทันท่วงที นะฮะ แต่ในด้านของฝ่ายของผู้ซึ่งแสดงความคิดเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะหรือใครก็แล้วแต่ที่รู้สึกไม่พอใจไม่เห็นด้วย นะครับแต่ต้องไม่มากถึงขนาดไปเกลียดชัง นะครับหรือใช้ถ้อยคำในทางซึ่งรุนแรงเกินไป
คือมุมนี้เนี่ย
ก็ต้องอยู่ในขอบเขต
ถ้าไม่มีความรู้สึกเลยก็แปลก
ครับ แต่การแสดงออกซึ่งความ
เพราะว่าสูญเสียขนาดนี้
ใช่คือต้องเข้าใจว่าคนจำนวนหนึ่งเขาก็ไปงานศพมาก็ได้เห็นทางฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เขาร้องห่มร้องไห้นะครับไม่ได้ก็ทุกคนก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมทางฝ่ายผู้กระทำเนี่ยถึงยังไม่รับผิดชอบอย่างเพียงพอในตอนนี้
ยังไม่รีบออกมา
อันนั้นก็เข้าใจได้ไงว่าคนก็เลยรู้สึก
ครับ
แต่ว่าการรู้สึกหรือแสดงออกของเราเนี่ยก็ต้องอยู่ในขอบเขตนะครับ
อืม ฮะ
คืออย่าให้มันเกินเลยไปอย่าถึงขนาดเป็นความเกลียดชังเป็นการล่าแม่มดอันนี้ก็เกินไปก็ต้องอยู่ในขอบเขตผมคิดว่าตอนนี้กระบวนการยุติธรรมมันเริ่มต้นแล้ว
อ่า อ่า ครับ
ก็ธรรมศาสตร์ก็จะเข้าไปช่วยอยู่ในคดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
อืม ฮะ
คดีจะเดินหน้าไปสู่ความเป็นธรรมครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีขั้นตอนกระบวนการชัดเจน
ครับให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
แต่ก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ได้ในขอบเขต
ในขอบเขต แต่สิ่งที่ผมคิดว่าในด้านของฝ่ายที่วิพากษ์วิจารณ์นี่ก็เรื่องหนึ่งนะฮะผมว่ามันสองด้าน
นะฮะ อีกด้านหนึ่งไง
อีกด้านนึงคือในฝ่ายของครอบครัว
อาจารย์มองยังไง
ของฝ่ายผู้ขับชนอ่ะ ผมว่าตอนนี้ยังไม่สายเกินไปนะครับ
พูดกันตรงๆอาจารย์ยังเห็นว่าน้อยมาก
ผมว่าน้อย นะครับงานศพเนี่ยอย่างน้อยต้องไปครับ
อืม
ต้องไปขอเข้ามาต้องไปงานศพอะแต่ว่าตอนนี้ไม่ไปก็ยังไม่สายเกินไปนะฮะ
อืม ฮะ
ก็ต้องไปตามเยี่ยมญาติผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะฮะ
ฮะ
ตรงนี้ผมว่าเป็นขั้นตอนสำคัญ
พ่อแม่เขาอาจจะรู้สึกเป็นห่วงลูกได้ไหมว่ายังเจ็บป่วยอยู่ยังเจ็บอยู่ร่างกายจะไม่พร้อมยังช็อกอยู่ยังไม่อยากให้ไป
ปก ป้องลูก
อะไรยังไงเป็นไปได้ไหมหรืออาจารย์คิดอีกมุมหนึ่ง
คือผมคิดว่า ทางฝ่ายครอบครัวนะครับทางฝ่ายพ่อแม่ ของน้องซึ่งขับไปชนเนี่ยก็คงรักลูก นะครับแต่ว่าจะรักลูกแล้วปกป้องลูกแบบนี้เนี่ยนะครับผลเสียกลับมีมากกว่าระยะยาวนะฮะ
กับลูก
กับลูก
กับคดี
ช่วยลูกแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการช่วยนะฮะ
อืม
ถ้าจะช่วยลูกคือต้องช่วยในแง่ความรู้สึก นะครับในแง่ของสังคมที่เขามองเนี่ยต้องตั้งคำถามว่าทำไมสังคมทำไมคนจำนวนมากถึงไม่ชอบ ตัวเขาเกิดกระแสขึ้นมาถึงขนาดนี้
อืม
ก็สามารถเปลี่ยนได้ความจริงมันเป็นเรื่องน่าสงสารนะครับคุณสรยุทธ์ถ้าคิดอีกมุมหนึ่ง
ฮะ ฮะ
ถ้าเป็นคุณสรยุทธ์เนี่ยขับรถไปชนคนแล้วมีคนเสียชีวิตไป9คนเนี่ย
ฮะ
นะครับชีวิตจะเป็นยังไงต่อไปครับนี่น่าสงสารนะฮะ
มัน ใช่ฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่แสดงออกเนี่ยก็จะกลายเป็นคนก็จะกลับกัน
ไม่บางคนบอกผมบางคนบอกผมว่าถ้าไปก่อเกิดเรื่องอย่างนี้โดยสุดวิสัยหรือประมาทก็ตามที
ก็จะกลายเป็นความไม่ชอบ
ทางหนึ่งที่จะเยียวยาจิตใจของคนทำก็คือมีคนบอกผมนะ
ครับ
ก็คือไปงานศพ
ถูกต้อง
ไปร่วมรับรู้สึกความทุกข์ไปร้องไห้กับเขา
ไปเผชิญ ใช่
อันนั้นแหละจะช่วยจิตใจของคนทำ
ช่วยตัวเขาด้วยเป็นการช่วยใช่นี่เรื่องจริงก็คนที่ขับรถโดยประมาทแล้วไปชนคนตายก็ถ้าทำแบบนี้ก็จะ
มีคนบอกผมนะ
ได้รับการเหมือนกับเยียวยาตัวเองด้วยรู้สึกผิดน้อยลงด้วยที่เราได้ไปขอขมาแล้วเราไปช่วยเต็มที่แล้ว
แต่ถ้าไม่ได้ทำอย่างนั้นมีคนบอกผมว่ามันจะติดไปตลอด
ผลเสียมีกับตัวน้องเขาเอง แต่ผมมีประเด็นหนึ่งคุณสรยุทธ์ฮะผมไม่อยากจะให้พูดเรื่องนี้เฉพาะในเรื่องที่ผ่านมาอย่างเดียว
ฮะ
ทำอย่างไรครับคุณสรยุทธ์ให้เหตุการณ์ความสูญเสียแบบนี้ไม่เกิดอีกในอนาคต
ป้องกัน ฮะ
ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีรถตู้อุบัติเหตุบนทางด่วนเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเสียชีวิตครั้งละเป็น10คนเนี่ย
ครับ ใช่ฮะ
3-4 ครั้งขึ้นมาคือผมไม่ได้บอกว่าพอรถตู้จึงต้องตายนะฮะแต่ผมหมายถึงว่ารถตู้ของเราเองเนี่ยก็มีปัญหาเยอะ
ฮะ อืม
ในแง่ของเอาละรถตู้เนี่ยอย่างคันที่เกิดเหตุเนี่ยข้างรถเนี่ยพ่นไว้ว่ารถยนต์นั่งโดยสาร13คน
อืม อืม
แต่คนเสียชีวิตมี9บาดเจ็บ6 เป็น15ครับนี่นั่งเกินมา2คน
อืม อ่า ฮะ
รถตู้มีการดัดแปลงครับวิ่งดีๆเนี่ยไม่เป็นไรแต่พอดัดแปลงนะครับเพิ่มเก้าอี้นั่งเข้าไปติดถังแก๊สเข้าไปเนี่ย
อืม อืม
พอเกิดเหตุขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับไอการควบคุมอะไรต่างๆมันยาก
การทรงตัว
ทรงตัว
สุดท้ายที่สำคัญคือเข็มขัด
เข็มขัดนิรภัยก็ไม่ได้คาด นะครับผมคิดว่า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอีกเนี่ยนะครับผมคิดว่า ในแง่ของมาตรการระยะสั้นด้วยซ้ำไปนะฮะเฉพาะหน้าเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยต้องควบคุมความเร็วบนทางด่วน
ครับ
ติด GPS ทุกคันได้ไหมไม่ให้เกิน100 นะครับ2ครับต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกคัน
อืม อืม
ไม่งั้นไม่ปล่อยออกจากท่า3ห้ามนั่งเกินเก้าอี้ที่มี
อืม
นะครับ4นะครับขนส่งนะครับคมนาคมต้องตรวจสอบรถอย่างดีนะครับต้องไม่มีการดัดแปลงจนกระทั่งรถมันเสียสมรรถภาพในการควบคุม
เพราะเป็นรถสาธารณะ
แต่ระยะยาวครับคุณสรยุทธ์
เอาไว้มีโอกาสมาคุยกัน
ครับ
นะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะ
ครับครับ
น่าเสียดายที่เวลาหมดตรงนี้และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ
ครับ